ติดตามข่าวกันต่อ เอ่อมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือเกี่ยวข้องกับรัฐบาลสถานะตอนนี้ คาดเดาไม่ได้จริงๆเนื่องจากว่าทำให้เสียงรัฐบาลเนี่ยเกินมาแค่สิบสามเสียง
ค่ะ
แล้วอย่างที่บอก ถ้ารวมไทยสร้างชาติบังเอิญว่าอกแตกอยู่
อืม
สิบแปด สิบแปด
บวกเป็นสามหก
ถูกไหม
ค่ะ ใช่
อ่าก็เลยดูไม่ออกการประชุมกรรมการบริหารวันนี้ก็จะเป็นฝ้าคุมพีรพันธ์คุณเอกนัฏ จะตัดสินใจท่าทีอย่างไร และจริงๆแค่ครึ่งพรรคนี่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่ สองร้อยหกสิบเอ็ดลบสิบแปด
ยกเว้นกรณีที่สามารถจะไปดึงไปดูดมาจากทางด้านพลังประชารัฐ ไทยสร้างไทย
ค่ะ
ไทยสร้างไทยแหล่งข่าวบอกมาแล้ว และประชาธิปัตย์ห้าโมงเย็นคงรอดูท่าทีและสถานการณ์ มันจะเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้ท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้นายกรัฐมนตรี จะตัดสินใจอย่างไรหรืออาจจะรวมถึงคุณพ่อสทร คุณทักษิณชินวัตร ใครก็ต้องคิดว่าสมเด็จฮุนเซน บันทึกเทปเป็นเทปสนทนาแบบนี้ได้ครั้งล่าสุดสิบห้ามิถุนายน และทำไมถึงจะไม่บันทึกคลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้อีก
อืม
อาจจะอัดเอาไว้หมดเลยก็ได้เนี่ย
ค่ะ ที่เคยคุยกันมา
ถูกไหม
ค่ะ
มันก็เป็นนัยยะทางการเมืองซึ่ง ก็ต้องตามอีกว่าฝั่งนั้น จะเปิดคลิปอะไรออกมาอีกหรือเปล่า ขณะที่น้ำตรีอยู่ในวิกฤตการณ์ทางการเมือง มันก็ไปดูว่าฟากรัฐบาลเพื่อไทยเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม ก็จะมีเสียงจากสสหรือรัฐมนตรีสองสามท่าน ที่ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ ยกตัวอย่างเช่นคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกทมหนึ่งเดียวและรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุโดยสาระว่ารัฐบาลเข้าใจความรู้สึกไม่สบายใจของประชาชนหลังฟังคลิปนายกแพทองตรัสกับคุณเซน แต่ยืนยันว่าเป็นไปเพื่อความสงบสุขของประเทศชาติ บางประเด็นต้องพูดเพราะต้องการให้ฮุนเซนหยุดความบ้าคลั่งหยุดความปั่นป่วนหยุดก่อสงครามเพื่อผลประโยชน์สนองผลประโยชน์ตัวเอง คุณธีรัตน์ระบุนะครับตัวชม ตอนที่มีคลิปการพูดคุยกัน ถือเป็นวิธีการสกปรกที่ไม่ควรเกิดขึ้นไม่เคารพกติกา ผู้ปล่อยคลิปซึ่งก็หมายถึงฮุนเซน มีความกระหายสงครามกระหายคะแนนนิยมให้เกิดความแตกแยก
โดยไม่คำนึงถึงความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนทั้งสองประเทศ รัฐบาลเข้าใจถึงความรู้สึกไม่สบายใจของประชาชนคนไทยที่ได้ฟังคลิปการสนทนา
อืม
และยอมรับว่าหลายประเด็นมีความอ่อนไหว แต่ขอยืนยันว่าทั้งหมดเป็นไปเพื่อความสงบสุขของประเทศชาติ
อืม
บางประเด็นที่ต้องพูด เพราะต้องการให้ฮุนเซนหยุดความบ้าคลั่ง หยุดสร้างความปั่นป่วน หยุดก่อสงครามเพื่อสนองผลประโยชน์ของตนเอง การบริหารสถานการณ์ระหว่างประเทศไม่ให้ลุกลามบานปลายต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายและเริ่มต้นจากความไว้วางใจกัน
อืม
และเมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำลายความไว้วางใจลงทำลายบรรยากาศการพูดคุยปิดประตูการเจรจาเท่ากับผลักให้สถานการณ์ตึงเครียดยิ่งขึ้นเป็นอุปสรรคต่อสันติภาพไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนของทั้งสองประเทศ
สสพรรคเพื่อไทยบัญชีรายชื่อขัตติยาสวัสดิผล ถ้าฟังคลิปเสียงทั้งหมดอย่างรอบด้านจะมองเห็นเจตนารมณ์ของท่านนายกชัดเจนว่า เป็นความพยายามพูดคุยเพื่อรักษาประโยชน์สูงสุดของประเทศ
และไม่ต้องการให้ความขัดแย้งระหว่างสองชาติลุกลามบานปลายท่านนายกเลือกใช้ความจริงและความจริงใจในการสื่อสารกับประชาชนไม่ปิดบังไม่บิดเบือนพยายามทำหน้าที่ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านอย่างสุดความสามารถแม้จะเลือกใช้คนละวิธีการคนละแนวทางกับภาคส่วนอื่นๆแต่สุดท้ายก็เพื่อจุดหมายเดียวกันคือเพื่อประเทศชาติและประชาชนเพราะทุกคนคือทีมเดียวกัน
ด้านของอ่าเชิญฮะ
ค่ะบอกในสถานการณ์เช่นนี้เราจำเป็นต้องมีผู้นำและรัฐบาลเพื่อแก้ปัญหาให้ประเทศเดินหน้าไปได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
นี่ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับการยุบสภา
อืม
ส่วนข้อเรียกร้องให้มีการรัฐประหารควรหมดไปจากสังคมไทยได้แล้วค่ะ
ด้านรัฐมนตรีช่วยคมนาคมสสนครพนม มณพรเจริญศรี เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาโพสต์ระบุว่านายกรัฐมนตรียืนยันมาตลอดว่าการต้องการใช้การสันติวิธีในการแก้ปัญหาความขัดแย้งรักษาธิปไตยโดยที่ประชาชนปลอดภัยได้ประโยชน์ประโยชน์สูงสุด ใช้วิธีการพูดคุยเพื่อสันติภาพทั้งเป็นทางการไม่เป็นทางการและนายกเปิดเผยมาตลอดว่ามีการหารือทางโทรศัพท์ การเจรจาทางโทรศัพท์ของท่านนายกกับผู้นำกัมพูชาเป็นการสนทนาที่นายกมีเป้าหมายสูงสุดคือการสร้างความเข้าใจลดความตึงเครียดไม่ให้สถานการณ์บานปลายจนนำไปสู่การปะทะกันทั้งสองฝ่าย การเจรจาอย่างไม่เป็นทางการนี้ถ้าสำเร็จจะนำไปสู่การเจรจาบนโต๊ะหรือดำเนินการร่วมกันอย่างเป็นทางการ เหมือนก่อนหน้านี้ที่ก็มีการเจรจาไม่เป็นทางการและเป็นทางการทำให้ฝ่ายกัมพูชายอมถอยกำลังและกลบคูเลตกลับสู่สภาพเดิม นั่นจะได้เห็นว่า
เมื่อเกิดการเจรจาย่อมหมายความว่าทั้งสองประเทศยังอยู่ในบรรยากาศที่พูดคุยกันได้และมีช่องทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันแบบสันติวิธี
เป็นหน้าที่ท่านนายกในฐานะผู้นำประเทศ
ต้องทำเพื่อให้ความขัดแย้งลดลงและประชาชนได้กลับมาอยู่แบบปกติสุข
แต่
การนำคลิปเสียงการเจรจาระหว่างผู้นำสองประเทศมาเปิดเผยนั้นผิดมารยาททางการทูตเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเพราะนั่นเท่ากับการเป็นการปิดประตูการเจรจาซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในการแก้ไขความขัดแย้งโดยสันติวิธี
และแน่นอนเมื่อคืนนี้พรรคเพื่อไทยก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจเราก็ต้องถือว่าเป็นทางการ เป็นข้อความนี้ท่านผู้ชม พรรคเพื่อไทย
ยืนยันภารกิจปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยสนับสนุนแนวทางของรัฐบาลฝ่ายความมั่นคงกองทัพกระทรวงการต่างประเทศยึดหลักสันติวิธีในการแก้ปัญหา ในสถานการณ์เช่นนี้ไม่มีพลังใดจะเหนือกว่าพลังสามัคคีของคนไทยเพื่อประเทศไทย
อ่ะ ท่านผู้ชม ขณะที่ทางด้านของพิธีกรรายการคุยคายข่าวซึ่งอาจจะถูกเรียกว่าเป็นนางแบก คุณลัคนาปันวิชัยหรือคุณแขกคำผกาเมื่อวานนี้ เจ้าตัว ได้โพสต์ X ส่งกำลังใจให้นายกรัฐมนตรีแพทองธาร ความเด็ดขาดในการปรับครม.ซึ่งณเวลานั้นก็คือภูมิใจไทย ความจริงใจที่ทุ่มไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อแก้ปัญหาของประเทศแบบไม่เสียเลือดเนื้อ ความบริสุทธิ์ใจที่มีคู่ที่มีต่อคู่เจรจา
ทั้งหมดนี้คือคาริสมาของผู้นำในทัศนคติของนางแบกอย่างพี่แขกค่ะ
เราชอบคนตรง
เราไม่ชอบคนร้อยเล่ห์เพทุบายเราชอบคนที่เผชิญหน้ากับทุกอย่างบนความจริงใจ
อืม
ส่งกอดไปแน่นๆค่ะ
ขณะที่เมื่อคืนนี้ คุณคำผกาก็แชร์โพสต์ข้อความของคุณจยุทธชำนาญเศรษฐ์ ซึ่งระบุว่าคลิปเสียงมันมีประเด็นแค่ว่าไม่ควรมีคนอื่นที่อยู่นอกบริบทการพูดคุยได้ยินเสียงบทสนทนาบทสนทนานี้แค่นั้นเลย ดังนั้นสิ่งที่ควรจะถามกับคุณถามถามก็คือฮุนเซนเผยแพร่คลิปเสียงนี้เพราะหวังผลอะไร จนถึงขนาดจงใจผิดมารยาททางการทูต ไม่ใช่มาเรียกร้องให้นายกยุบสภา โดยคุณคำผกาได้โพสต์ข้อความว่า
สงสัยไม่เคยอ่านวิกิลีกส์กันระดับผู้นำที่คุยกันอย่างที่คุยกันเนี่ยอย่างโหดทั้งนั้น
อืม
กรณีแพทองธารกำลังบี้ให้ฮุนเซน commit เรื่องเปิดปิดด่านร่วมกับเราด้วยซ้ำ
อืม
แต่เป็นการบี้แบบแพทองธารคือจี้ไปที่จุดความสัมพันธ์จะไม่เห็นด้วยก็ได้แต่ต้องเห็นว่าเป้าหมายของนายกแพทองธารคือบี้ไม่ให้ฮุนเซนมาตีกินเราใจเย็นๆค่ะจะไปงับเหยื่อฮุนเซนทำไม